เดี๋ยวจะนึ่งมันน้ำแก้วนะเจ้าเนาะ เอ้ยเอาอัน เอาหลัวนี่ใส่ก่อนนะ
เอาหลวงใส่ด้วยกะ มันมีหลวง
หลัวน้อยๆนี่ก็ได้หนู ถ่านก้อนมะโลมะโก <laughs> กันถ่านก้อนหนึ่ง ป้ามันจะตันสุกก็นี่ <coughs> ก้อนมะโลมะโกก้อนแบบ ก้อนใหญ่ๆอืม ต้มมะนำแก้วเอ้ยนึ่งมะนำแก้ว หรือมะฟักทองของคนไทย ไฟกับ เจี้ยหัน ไฟกับลูกบ้างบ่ลูกบ้าง ย้ำกัน เป็นเรื่องปกติ ของป่า <laughs> อู้ เบื่อใบ หากันแต่เสียงแหละ อืม อุ้ย เออ ลูกหลาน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 ตรงนี้นะ
อันนี้ก็เขานึ่งนึ่งสิลูกก่อน
ฮะ
เสือนี่เขานึ่งสิลูกก่อน
สุกกาบ่สุกจะแด้มาปาดหัวอ่องอีก
นี่กินข้าวต้มมันเองเหรอข้าวต้ม ไอ้บอกว่านึ่งหือ
กาแฟนั่งได้กินตั้งเดียวเลยนะว่าจะไปกินกาแฟไอ้ล่ะ เออกาแฟดำเอาอยู่เอาน้ำหม้อนึ่งนี่ก็ได้เลย เดี๋ยวจานเดียวพอกะ น้องก็จะแวะซื้อกาแฟบ้านไอ้น้ำนี่แหละนี่ เออแล้วก็
บ้านอี บ้านอีนี่เนาะ
มันขึ้นมาได้ออกมาตั้งนี้ก็ไปถ่ายคลิปลายตะปุ้นออกมาตั้งเพ่เฮียก็เลยแวะมาหาเอ้ยเฮียกะ
ของ
นี่มีปากพร้อมนะ เออ เขาก็รอเปิ้นพ่อก็เตอะ อืมคุณป้าขาเปิ้นก็จะเอามะเขือเขาใส่ตัวไอ้เหีย ยำจะเอากับน้ำพริก อ่าน้ำพริกมะกอก ปลาบอกแห้ง นี่มันจะมียำแต่ผักจะใส่ ถ้ามันน้ำแก้ว มะฮอย มะฮอยหรือมะขมๆนั่นน่ะนะคะเนาะ ก็ มะเขืองามจะใส่พร้อมกันละ เดี๋ยวเราจะเอากับน้ำ น้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกปลาบ่แห้ง เอ้า มะกอกเหีย ตอนนี้รอ รอคุณนายกับ <laughs> คุณนายไปชงกาแฟคือ จี ชาแนล <laughs> ป๊าดโธ่เอ้ยขอเอ้ยนุ เต็มแต่เต็มว่าหลายแต่หลายว่า ดูดูดูเขามาส่งกา ชงกาแฟให้เราประชดเปล่าไม่รู้ <laughs>
นี่เอามะเขือลงก่อน เดี๋ยวสักครู่ใหญ่ๆ เดี๋ยวป้าเขาจะเอา มะระขี้นกเนาะ หรือว่ามะหอยของทางภาคเหนือเขาเรียกกันนั่นแหละ <laughs> ตัวเล็กๆนิดๆนั่นน่ะเออกินแล้วมีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ค่ะ เป็นยาเป็น อะไรต่างๆนี่แหละ คุณหมอเขาก็ว่าอยู่นะ ไม่ใช่ว่าแต่ จี ชาแนล นะคะ คุณหมอเขาก็บอกอยู่ค่ะ เออ เดี๋ยวพอพอนี้สักเดี๋ยวป้าเขาน่ะป้าเขาก็โยนซะแล้ว <laughs> โยนใส่ละ เดี๋ยวก็ปิดฝาว่าไม่เชื่อคอยดูกันแล้วกัน ปรึ้มเลยแหละ มือไวไวป้าทำกับข้าวไวมากเลยอ่ะ นั่น <laughs> ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้กับแม่จีนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมาปรารถนาเนอะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ